สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The History และเรายังอยู่กับ ประวัติศาสตร์ เนเธอร์แลนด์ครับ และนี่คือตอนที่สองของประวัติศาสตร์เนเธอร์แลนด์ ตอนแรกเราพูดถึงการเกิดขึ้นของดินแดนแผ่นดินต่ำก็คือดินแดนเนเธอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงพัฒนาการบ้างแล้วครับ ณ ตอนนี้เนเธอร์แลนด์กลายเป็นเพียงสิ่งที่เรียกว่ารัฐฮอลแลนด์หรือดินแดนฮอลแลนด์ครับ และที่สำคัญก็คือมันไม่ได้หยุดเติบโต มันกำลังเติบโตครับ และจะเข้าสู่ห้วงประวัติศาสตร์ที่เราคุ้นเคย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ฮอลแลนด์ไม่ได้หยุดเจริญเติบโตเพียงเท่านี้ครับ ในศตวรรษที่ สิบสาม พวกเขาเติบโตมากขึ้นไปอีก ในปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ฮอลแลนด์มีผู้ปกครองใหม่นามว่าวิลเลียมที่สอง เขาคนนี้มีวาสนาได้เป็นถึงกษัตริย์แห่งเยอรมนีเลยนะฮะ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นนะครับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดินแดนเยอรมนีเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า interregnum ครับ หรือยุคที่ว่างเว้นจากองค์จักรพรรดินั่นเอง ซึ่งไม่มีผู้นำสูงสุดในการปกครอง นั่นจึงทำให้การเมืองของเยอรมนีแตกแยกและไร้เสถียรภาพ ขุนนางบางส่วนมองหาขุนนางภายนอกเยอรมนีมาเป็นผู้นำสูงสุดชั่วคราวเพื่อสมานรอยร้าวเราต้องไม่ลืมนะครับว่าฮอลแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลานั้น ฉะนั้นขุนนางระดับกลางค่อนข้างจะเล็กที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางจักรวรรดิอย่างเคาน์ตี้แห่งฮอลแลนด์ก็มีสิทธิ์และมีความชอบธรรมเหมือนเหมือนขุนนางคนอื่นที่จะได้เป็นกษัตริย์เยอรมนี ในที่สุดครับวิลเลียมหรือวินแฮมก็ได้รับเลือกให้เป็นกษัตริย์เยอรมนีแบบชั่วคราว เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นตำแหน่งเป็นจักรพรรดิครับ ปกติแล้วตำแหน่งกษัตริย์เยอรมนีมันจะพ่วงจักรพรรดิใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันไม่มีการแต่งตั้งจักรพรรดิครับ เป็นกษัตริย์แต่ไม่ได้เป็นจักรพรรดิ ซึ่งก็ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ไปจนถึงปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เลยครับ ในนามของกษัตริย์วินแฮมแห่งฮอลแลนด์ การก้าวขึ้นสู่อำนาจสูงสุดในเยอรมนีอย่างไม่คาดคิดของวิลเลียมเนี่ยนะครับ ได้สร้างบารมีให้กับแคว้นฮอลแลนด์อย่างมากทีเดียว ความมั่งคั่งหลายอย่างเริ่มประดังประเดเข้าสู่แคว้นจนรุ่งเรืองครับ ในยุคของวินแฮมนี้เองครับ พื้นที่ฮอลแลนด์ใต้ อยากขยายตัวอย่างมากอย่างเมืองเฮก ถูกสร้างซึ่งเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจะเป็นศูนย์กลางการปกครองในดินแดนฮอลแลนด์ตอนใต้ โดยชื่อเมืองเนี่ยมีความหมายว่าเขตของผู้ปกครองครับ ในเมืองนี้จะมีวังซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองที่ว่าบินเนอร์โฮฟอันแปลว่าราชสำนักส่วนในครับ แล้วก็มีการก่อสร้างแล้วก็ขยายเติมมาเรื่อยๆนะฮะ จนมีตึกที่พักของผู้ปกครองและสถานที่ว่าราชการที่เรียกว่า Ridderzaal ครับ ซึ่งแปลว่าหออัศวิน ในเสื้อเพื่อที่จะใช้เป็นที่จัดประชุมกลุ่มขุนนางในกิจการแผ่นดิน เพื่อที่จะประกาศเรื่องสำคัญก็มักจะทำที่นี้ด้วย ต่อมาครับเฮกก็กลายเป็นเมืองที่ผู้ปกครองฮอลแลนด์เอามาอยู่อาศัยเป็นที่ประจำและบินเนโฮฟก็กลายเป็นศูนย์กลางการปกครองของฮอลแลนด์ทั้งทางเหนือและทางใต้ไปโดยอัตโนมัตินั่นเอง นอกจากนี้ครับฮอลแลนด์ใต้ยังมีอีกหลายเมืองที่ถูกสร้างขึ้นแล้วก็พัฒนาในช่วงไล่เลี่ยกันครับไม่ว่าจะเป็นเมืองเดลไลเดนคาดาวและรอตเตอร์ดัม พื้นที่และเมืองต่างๆในฮอลแลนด์ใต้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดจนสุดท้ายกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งการเมืองและเศรษฐกิจที่มีความสำคัญไม่แพ้กับฮอลแลนด์เหนือเลยสุดท้ายครับเมื่อการเมืองในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ผันหวนอีกครั้งหนึ่งในกลางศตวรรษที่สิบสามเมื่อมงกุฎกษัตริย์เยอรมนีตกเป็นของขุนนางคนอื่นฮอลแลนด์ก็กลับมาเป็นแคว้นธรรมดาดังเดิมกระนั้นก็ไม่มีใครลืมว่าครั้งหนึ่งครับ กษัตริย์เยอรมนี เคยมีกษัตริย์ที่เป็นคน ฮอลแลนด์ครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ครับฮอลแลนด์มีผู้ปกครองใหม่ที่เก่งกาจไม่แพ้ใครเหมือนกันนั่นก็คือฟอริสที่ห้าครับเขาเป็นลูกแท้ๆของวิลเลียมที่สองกษัตริย์แห่งเยอรมนีผู้ยิ่งใหญ่ฟอริสสานงานต่อจากพ่อของเขาครับโดยเข้ามาปรับปรุงระบบการเมืองการปกครองแล้วก็ขยายดินแดนแล้วก็ปราบกบฏภายในด้วย ในยุคสมัยของเขาครับฮอลแลนด์เกิดกบฏภายในจากขุนนางระดับลอร์ดก็คือ ไคแบร์แห่งอัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็นผู้ควบคุมดินแดนอัมสเตอร์ดัมแล้วก็แฮร์มันแห่งวูเดนซึ่งเป็นผู้ควบคุมดินแดนวูเดนนั่นเองขุนนางทั้งสองสบโอกาสครับปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นมาต่อต้านฟอริสจนเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่สุดท้ายฝ่ายกบฏพ่ายแพ้ทั้งหมดครับฟอริสยึดอัมสเตอร์ดัมและวูเดนซึ่งถือเป็นพื้นที่ทางการเมืองที่สำคัญโดยเฉพาะอัมสเตอร์ดัมดินแดนที่เป็นที่ตั้งของเมืองต่างๆที่แม่น้ำอัมสเตอร์ไหลผ่านครับรวมถึงเมืองสำคัญอย่าง อัมสเตอร์ดัมซึ่งเดิมตอนนั้นณเวลานั้นอัมสเตอร์ดัมเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งเท่านั้นเองฟอริสนะครับปรับปรุงระบบจัดการที่ดินและการเกษตรของฮอลแลนด์ให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นจนเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งในอนาคตและเขายังเป็นคนที่เอาใจใส่กลุ่มขุนนางกลุ่มชาวนาอย่างมากด้วยมีการให้สิทธิพิเศษต่างๆครับซึ่งส่วนหนึ่งเพราะต้องการเอาใจไม่ให้คิดกบฏนั่นเองการเลื่อนชั้นขุนนางชาวนาจำนวนมากให้เป็นอัศวินด้วยเหตุนี้ครับฟอริสจึงได้ฉายาว่าพระเจ้าของชาวนา เหตุการณ์สำคัญที่เกิดในยุคของฟอริสคือน้ำท่วมใหญ่ครับหรือเหตุการณ์น้ำท่วมนักบุญลูเซียในปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะครับทำให้ฮอลแลนด์เกิดอ่าวที่เรียกว่าซาเดเซ่ครับซึ่งเป็นอ่าวขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ระหว่างฮอลแลนด์เหนือ กับฟรีสแลนด์ เซเดเซ่นะครับเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเนเธอร์แลนด์ว่าเป็นอ่าวธรรมชาติที่เกิดจากน้ำท่วมการเกิดซาเดเซ่นี้เองนะครับทำให้เกิดเมืองท่าใหม่ๆขึ้นมาด้วยซึ่งมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำท่วมขังเข้ามาถึงดินแดนตอนในของฮอลแลนด์ทำให้เส้นทางเดินเรือเนี่ยสามารถเข้ามาถึงด้านในได้จนเป็นจุดกำเนิดของเมืองท่าการค้าสำคัญที่มีชื่อว่า อัมสเตอร์ดัมครับ เมืองอัมสเตอร์ดัมอยู่ติดชายฝั่งอ่าวซาวเดอร์เซซึ่งเรือเข้าถึงได้สะดวกก็เลยเกิดเป็นที่อยู่อาศัยและก็เมืองท่าครับเป็นจุดสังเกตสำคัญของเมืองนี้ก็คือมีแม่น้ำอัมสเตอร์ไหลผ่ากลางเมืองเลยครับและมีเขื่อนกั้นระหว่างแม่น้ำจึงเป็นที่มาของชื่อเมืองที่แปลว่าเขื่อนกั้นน้ำแม่น้ำอัมสเตอร์ ดังนั้นครับ อัมสเตอร์ดัมเดิมที่เป็นเพียงแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆน้อยๆก็แปลงกายกลายมาเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ต่อมาผู้ปกครองฮอลแลนด์แปลงเมืองแห่งนี้ให้กลายเป็นเมืองท่าค้าขายโดยสมบูรณ์ครับอัมสเตอร์ดัมจะค่อยๆกลายเป็นศูนย์กลางการค้าใหม่มีพ่อค้าจากทั่วสารทิศเดินทางมาที่นี่ ฮอลแลนด์ตอนเหนือและตอนใต้ครับได้ผนึกกำลังกันจนกลายเป็นแคว้นที่มีรากฐานมั่นคงและครบเครื่องขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นผู้นำของกลุ่มเมืองที่อยู่ในยุโรปแผ่นดินต่ำครับ เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งได้เปลี่ยนโฉมดินแดนดัตช์ไปอย่างมหาศาลเลยครับทำให้ชาวดัตช์ตระหนักว่าพวกเขาจะปล่อยให้น้ำทะลักมาท่วมมากกว่านี้ไม่ได้ครับต้องหันมาเอาใจใส่หาวิธีจัดการกับน้ำท่วมนี้ที่มันแปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้ซะเลยจนต่อมาครับชาวดัตช์คิดค้นนวัตกรรมรับมือและจัดการน้ำท่วมหลากวิธีชาวดัตช์ได้คิดค้นการสร้างทำนบหรือเขื่อนกั้นน้ำที่เรียกว่า ไดครับ ไดคือการนำทรายและก็ดินเหนียวมาก่อเป็นทำนบเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้ามาในแผ่นดินและก่อให้เป็นกำแพงกั้นชั้นเดียวหรือหลายชั้นลาดชันตามระดับน้ำทะเลขึ้นไปเรื่อยๆไดบางแห่งมีถึงห้าถึงสี่มีถึงสี่ถึงห้าชั้นเลยนะฮะ เพื่อให้ป้องกันน้ำทะเลอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดด้านหลังทำนบก็จะทำเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนครับหลายๆเมืองของดัตช์ต้องทำไดล้อมเมืองเอาไว้ครับเพื่อที่จะป้องกันอุทกภัยและจากการสร้างไดก็จะมีเมืองเล็กๆหลายเมืองเกิดขึ้นเพราะมีจุดประสงค์ที่เป็นเขื่อนกั้นน้ำโดยเฉพาะสังเกตได้ว่าเมืองเหล่านี้มักลงท้ายด้วยคำว่าดัมครับซึ่งแล้วก็ตามด้วยชื่อแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองเช่นอัมสเตอร์ดัมซาดัมสปานดัมอย่างนี้เป็นต้น การดูแลรักษาไดถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดของชาวดัตช์ครับพวกเขามีตำนานฮันบริงเกอร์ซึ่งว่าด้วยเด็กชายคนหนึ่งที่นำนิ้วตัวเองไปอุดรูรั่วของไดไว้จนรักษาเมืองให้รอดพ้นจากน้ำท่วมได้สำเร็จ นอกจากนี้ครับดัตช์ยังเป็นผู้คิดค้นสิ่งที่เรียกว่าประตูน้ำครับซึ่งเป็นกลไกเปิดปิดน้ำควบคุมปริมาณน้ำตามจุดต่างๆในเมืองจนสามารถควบคุมกระแสน้ำที่ไหลเข้ามาในเมืองได้ตามที่ตัวเองต้องการ ดินแดนดัตช์จะค่อยๆกลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเขื่อนหรือทำนบครับซึ่งจะมีระบบจัดการน้ำและจัดการเส้นทางเดินเรือแม่น้ำภายในเริ่มสลับซับซ้อนมากขึ้นครับเมืองที่ไม่มีเขื่อนหรือทำนบต้องพึ่งพาเมืองที่มีเขื่อนจนกลายเป็นระบบบูรณาการร่วมมือกันครับ เพื่อที่จะสอดส่องดูแลน้ำซึ่งมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากการที่มีไดนี่เองครับทำให้ดัช สร้างองค์กรเพื่อดูแลระบบและและบำรุงรักษา ดัตช์สร้างองค์กรจัดการที่เรียกว่าสภาแห่งน้ำครับในศตวรรษที่ สิบสาม ดินแดนดัตช์มีผู้คนอาศัยอยู่มากขึ้นและเริ่มอยู่ตัวฉะนั้น การสร้างระบบการปกครองเพื่อดูแลทำนบต่างๆจึงเป็นเรื่องจำเป็นต่อการอยู่รอดของเมืองในระยะที่ยาว วิลเลมที่สองในฐานะผู้ปกครองฮอลแลนด์ในขณะนั้นตระหนักถึงความสำคัญจึงอนุญาตให้เมืองต่างๆจัดตั้งสภาแห่งน้ำครับสภาแห่งน้ำนี้มีชื่อในภาษาดัตช์นะครับว่าฮูฮิมรามนะฮะสภาแห่งนี้ประกอบด้วยตัวแทนจากกลุ่มต่างๆก็ตั้งแต่ประชาชนทั่วไปเกษตรกรผู้ดูแลสาธารณะตัวแทนเหล่านี้มักจะทำการประชุมเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆหัวหน้าสภาจะเรียกว่าไดกราฟครับซึ่งทำมาซึ่งได้ตำแหน่งมาจากการลงมติเลือกตั้งจากสมาชิกสภานั่นเอง สภาแห่งน้ำมีลักษณะคล้ายกับการร่วมหุ้นลงขันกันครับเพราะว่าเขื่อนหรือทำนบเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างและการบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายมันก็สูงตามไปด้วยฉะนั้นครับตัวรัฐตัวผู้ปกครองไม่สามารถออกค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดฉะนั้นทุกคนในเมืองที่เข้าเป็นสภานี้จะต้องถูกเก็บค่าสมาชิกครับหรือเมืองทุกเมืองที่อยู่บนไดจะต้องถูกเก็บค่าสมาชิกด้วยและแต่และเมื่อถูกเก็บค่าสมาชิกไปแล้วพวกเขาจะมีสิทธิ์ออกเสียงว่าควรจะบริหารน้ำและจัดการประโยชน์จากทำนบนี้ให้กับอาชีพตัวเองได้อย่างไร ได้ทุกคนที่จ่ายเงินด้วยเรียกได้ว่าก็ได้ทั้งสองต่อนั่นเองนะฮะ มีสถิติว่านะครับเนเธอร์แลนด์เคยมีสภาแห่งน้ำสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย แห่งครับโดยจำนวนที่มากมายและมีกันแทบทุกเมืองผู้ปกครองดัตช์จึงใช้สภาแห่งน้ำนี้ทำเป็นหน้าที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่นไปโดยปริยายด้วยครับนอกจากดูแลเขื่อนแล้วก็ดูแลเมืองไปด้วยในตัวเลยหัวหน้าสภาแห่งน้ำก็จะทำหน้าที่คล้ายนายกเทศมนตรีนั่นเองซึ่งจะดูแลปกครองระดับหมู่บ้านหรือระดับเมืองขนาดต่างๆไปในตัว ต่อมาครับเมื่อดัตช์ดัตช์เนี่ยได้รวมตัวกันเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มีการตั้งหน่วยงานดูแลระบบน้ำทั่วประเทศที่ชื่อว่า Bureau voor den Waterstaat นะฮะหรือ Rijkswaterstaat ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หน่วยงานนี้ปัจจุบันก็คือกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานและการจัดการน้ำซึ่งทำหน้าที่ในการดูแลน้ำโดยเฉพาะนั่นเอง เขื่อนและสภาน้ำกลายเป็นกระดูกสันหลังในชีวิตประจำวันของชาวเนเธอร์แลนด์ครับและมีปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนในแดนนี้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ท่ามกลางน้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆด้วย นอกจากแคว้นฮอลแลนด์ครับยังมีดินแดนอีกหลายแคว้นที่เจริญเติบโตและมีพลวัตเป็นของตัวเองหลังจากเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในศตวรรษที่สิบสามจนเกิดอ่าวซาวเดียเซอย่างถาวรดินแดนทางขวามือของอ่าวก็เกิดท่าเมืองใหม่ๆครับแล้วก็เกิดพลวัตทางการค้ามากมายนั่นทำให้เมืองต่างๆในดินแดนตอนใต้ตอนในเนี่ยได้รับอานิสงส์เจริญเติบโตตามไปด้วย ดินแดนในฟากตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ที่เคยรกร้างและเต็มไปด้วยป่าก็เริ่มเฟื่องฟูครับเจ้าผู้ปกครองบิชอปแห่งอูเทรตเป็นเจ้าของที่ดินจำนวนมากในเนเธอร์แลนด์ตะวันออกที่ดินเหล่านี้ถูกถือครองในรูปอำนาจของโลกอันแยกจากที่ดินในทางศาสนาโดยเรียกกันว่าสตริกอูเทสครับ ถ้ามีสามแคว้นใหญ่ที่อยู่ในการดูแลและการครอบครองของเจ้าผู้ครองบิชอปแห่งอูเทรคก็คือโอเฟอร์ไรเซนโกรนิงเกนและเดรเต้ครับโกรนิงเกนเป็นแคว้นตอนบนติดกับทะเลและเต็มไปด้วยป่าส่วนเดรเต้เต็มไปด้วยป่าแล้วก็ซากโบราณคดีฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากครับแต่ลักษณะสำคัญลักษณะเด่นของพวกเขาก็คือพวกเขามีวิธีรับมืออุทกภัยแบบโบราณก็คือใช้สิ่งที่เรียกว่าเนินดินชั่วคราวที่เรียกว่าเทิร์ฟครับซึ่งยังคงเห็นได้ในปัจจุบันด้วย ส่วนโอโอเฟอร์ไรเซนกลายเป็นแคว้นที่มีความเป็นสังคมเมืองและมีความเป็นพลวัตทางการค้าที่ค่อนข้างสูง พวกเขามีเมืองอย่างคัมเปิลครับหรือว่าชโลเลอร์แล้วก็เดนวอนเตอร์ซึ่งล้วนแต่เจริญรุ่งเรืองด้วยการค้าทั้งสิ้นโดยเฉพาะเมืองคัมเปิลครับซึ่งมีท่าเรืออยู่ติดกับอ่าวซาวเดเซ่เมืองเหล่านี้เป็นเครือข่ายการค้าที่เชื่อมโยงกับเยอรมันผ่านแม่น้ำไอเซนซึ่งสุดท้ายจะไปบรรจบกับแม่น้ำไรน์ในเยอรมนี ฉะนั้นพวกเขาก็เลยทำการค้าขายกับกลุ่มสันนิบาตฮันเซียติกซึ่งทรงอิทธิพลในทะเลเหนือแล้วก็ทะเลบอลติกด้วย อีกแคว้นอิสระใหญ่ในเนเธอร์แลนด์ตะวันออกก็คือเคลเดอร์หรือว่าดัชชีเคลเดอร์ซึ่งเคยเป็นแคว้นระดับเคาน์ตี้ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดเคลเดอร์มีเมืองเก่าอย่างไนท์เมเคิลครับซึ่งเป็นศักดิ์เป็นที่ประทับของจักรพรรดิยามที่เสด็จมาบริเวณดินแดนยุโรปต่ำต่อมาครับแคว้นนี้ถูกยกระดับให้เป็นดัชชีในปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เดเคลเดนมีเมืองศูนย์กลางสำคัญอย่างซุฟเฟินครับซึ่งเป็นเมืองการค้าเคลเดนถือตัวเองว่าเป็นหนึ่งในทายาทของดัชชีโลทาริงเจียนหรือดัชชีรอแลนด์ต่ำดังนั้นจึงทำให้จึงทำให้พวกเขามีสงครามแย่งชิงดินแดนแล้วก็สงครามกู้ศักดิ์ศรีกับแคว้นอื่นๆในเนเธอร์แลนด์อยู่บ่อยครั้งครับ ซึ่งเรื่องก็รวมทั้งอูเทรคและก็ฮอลแลนด์ลามไปถึงแคว้นในเบลเยียมอย่างบราบรันก็ไม่วายต้องถูก แคว้นเคลเดเนี่ยเข้ามา ลุกรานอยู่เสมอ รายได้หลักของแคว้นคือการส่งทหารออกไปรบนั่นเองครับทั้งในดินแดนอังกฤษและฝรั่งเศสพวกเขาเป็นแคว้นที่โดดเด่นมากแต่ก็ไม่สามารถโดดเด่นเท่าได้กับฮอลแลนด์นั่นเอง นอกจากนี้ในภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ยังมีรัฐเล็กๆขนาดเคาน์ตี้จำนวนมากครับซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเคยมีส่วนเกี่ยวข้องการเมืองเนเธอร์แลนด์ตัวอย่างเช่นเคาน์ตี้ยูลิชหรือเคาน์ตี้คลูเวนและก็เคาน์ตี้แบร์ครับซึ่งภายหลังถูกยกระดับให้เป็นระดับดัชชีทั้งหมดเลย รัฐเหล่านี้ครับเกี่ยวข้องกับการเมืองเนเธอร์แลนด์อยู่เสมอเช่นแต่งงานกับตระกูลขุนนางในเคลเดอร์และก็ต่อสู้แย่งชิงเมืองกันดินแดนในพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์และเยอรมนีปัจจุบัน ซึ่งเกิดขึ้นตลอดช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ปัจจุบันรัฐเหล่านี้อยู่ในการครอบครองของประเทศเยอรมนีครับแต่ว่าก็มีบางเศษเสี้ยวอยู่ในเนเธอร์แลนด์จึงได้รับอิทธิพลทั้งสองวัฒนธรรมเลยครับและมีประวัติศาสตร์ที่คาบเกี่ยวกับสองประเทศนี้อยู่เสมอ หลังจากที่สายตระกูลฮอลแลนด์เดิมปกครองฮอลแลนด์มายาวนานกว่า สี่ร้อย ปี เมื่อถึงต้นศตวรรษที่ สิบสี่ สายตระกูลเดิมก็มีอันสิ้นสุดลงครับ และส่งบัลลังก์ให้กับญาติในสายตระกูลใหม่ที่ชื่อว่าตระกูล อาเวนตระกูลอาเวนได้รับมรดกแคว้นเอโนในดินแดนเบลเยียมมาด้วยครับ ฉะนั้นผู้ปกครองฮอลแลนด์จากนี้จึงได้ปกครองควบเลยครับทั้งฮอลแลนด์และแอโน ผู้ปกครองคนสุดท้ายของตระกูลอาเวนมีความว่ามาร์กาเร็ตที่หนึ่งครับ มาร์กาเร็ตเนี่ยแต่งงานกับหลุยที่ห้าครับเอ่อแต่งงานกับหลุยที่สี่ครับซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีศักดิ์เป็นกษัตริย์แห่งเยอรมนีด้วยการแต่งงานนี้เองการแต่งงานกับผู้มีอำนาจมากขนาดนี้ครับนั่นหมายความว่าย่อมทำให้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลถูกโอนถ่ายไปยังฝั่งสามีตามกฎหมายบ้านเมือง เมื่อตามกฎหมายคาทอลิกในสมัยนู้นนะครับเมื่อลูกของทั้งคู่คือวิลเลียมที่ห้าสืบบัลลังก์ฮอลแลนด์ต่อไปในปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ตระกูลผู้ปกครองฮอลแลนด์จึงเปลี่ยนอีกครั้งมาเป็นตระกูลวินเทนชบัตครับตระกูลขุนนางใหญ่เยอรมนีผู้ปกครองบาวาเรียนกลางศตวรรษที่สิบสี่นั่นเองที่ทำให้ปัญเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะขุนนางในฮอลแลนด์เกิดเสียงแตกขึ้นมาครับ มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยครับที่จะให้ตระกูลวินเทอร์ชบัตเข้ามาปกครองเพราะว่าพวกเขาต้องการเห็นอะไรใหม่ๆกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าไม่ไว้ใจคนท้องถิ่นแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลง กลุ่มที่สนับสนุนตระกูลวินเทอร์ชบัตจะถูกเรียกว่ากลุ่มคอตครับซึ่งมีซึ่งตั้งชื่อตามตรงสัญลักษณ์ของแคว้นบาวาเรียนที่เป็นรูปลายตารางสี่เหลี่ยมเฉียงหลายอันซ้อนซ้อนกันลายสี่เหลี่ยมเฉียงเป็นลักษณะเหมือนเกล็ดปลาครับสมาชิกกลุ่มนี้ก็ตั้งจะเป็นพวกขุนนางหัวก้าวหน้าส่วนกลุ่มที่ต่อต้านตระกูลวินเทอร์ชบัตจะเรียกว่ากลุ่มฮุกครับซึ่งแปลว่าตะขอเหล็กซึ่งแน่นอนครับมันก็ล้อมาจากอุปกรณ์จับปลาคอตนั่นเองก็เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านกลุ่มคอตนั่นเองครับสมาชิกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มขุนนางเก่าที่อยากจะรักษาอำนาจเดิมไว้ จึงทำให้เกิดสงครามกลางเมืองในฮอลแลนด์ที่เรียกว่าสงครามฮุกและคอตหรือสงครามตะขอเหล็กกับปลาคอตนั่นเองครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็นต้นไปครับในช่วงแรกเนี่ยผลปรากฏว่ากลุ่มคอตเนี่ยชนะจนกลุ่มอำนาจส่วนใหญ่ไว้ได้ทำให้ตระกูลวินเทอร์ชบัตเนี่ยสามารถปกครองฮอลแลนด์ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับทั้งกลุ่มคอตและฮุกก็ไม่ได้ยุติบทบาทลงไปครับยังคงเคลื่อนไหวและมีบทบาทอยู่เงียบๆตลอดช่วงที่ตระกูลวินเทอร์ชบัตปกครองจนกระทั่งมาถึงยุคของผู้ปกครองคนใหม่อย่างชัคคาลีนแห่งบาวาเรียนในต้นศตวรรษที่สิบห้าก็เกิดประเด็นทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ ชัคคาลีนครับถูกฟิลิปผู้ประเสริฐในยุคแห่งเบอร์กันดีท้าทายชิงบัลลังก์ครับฟิลิปในเวลานั้นเป็นขุนนางที่ทรงอิทธิพลในยุโรปแผ่นดินต่ำอย่างมากและเขากำลังขยายอาณาจักรจึงเข้ามาอ้างสิทธิ์ในการปกครองฮอลแลนด์พร้อมกับการทำสงครามมีกลุ่มขุนนางคอตและฮุกร่วมสงครามด้วยนะครับโดยกลุ่มฮอตกลุ่มคอตเนี่ยสนับสนุนฟิลิปส่วนฮุกเนี่ยสนับสนุนชัคคาลีนสุดท้ายฟิลิปชนะครับชัคคาลีนพ่ายแพ้และสูญเสียสิทธิ์ในการปกครองฮอลแลนด์ทั้งหมดในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก แต่กระนั้นก็ตามครับชัคคาลีนก็ไม่ได้เสียอำนาจไปทั้งหมดนะครับทั้งคู่เนี่ยได้ทำสัญญาต่อกันว่ายังจะอนุญาตให้ชัคคาลีนเนี่ยใช้ชื่อต่อท้ายว่าผู้ปกครองฮอลแลนด์เพื่อหาประโยชน์ได้ภายใต้เงื่อนไขว่าชัคคาลีนผู้ยังไม่มีบุตรตอนนั้นห้ามแต่งงานใหม่เพื่อที่จะมีบุตรสืบบัลลังก์ แต่ทว่าสุดท้ายชัคคาลีนละเมิดสัญญาครับจึงทำให้ชัคคาลีนถูกปลดจากบัลลังก์นับแต่นั้นเป็นต้นมาแคว้นฮอลแลนด์ก็ตกเป็นของลูกหลานผู้ปกครองแคว้นเบอร์กันดีอย่างสมบูรณ์ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับประวัติศาสตร์เนเธอร์แลนด์ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต่อเนื่องมานะครับมันจะมีการพัฒนาการอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นช่วงสำคัญมากเลยครับ เพราะเป็นช่วงที่ทำให้ก่อกำเนิดประเทศเนเธอร์แลนด์จริงๆประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องของท่าเรือการค้าใช่ไหมครับหลายคนบอกว่าเนเธอร์แลนด์อาจจะเติบโตจากการค้าแต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของความเป็นเนเธอร์แลนด์มันเกิดจาก นักบวชหัวกบฏครับ พวกบาทหลวงหัวกบฏที่ไม่ยอมเข้าร่วมกับศาสนาจักรเนี่ยแหละครับคือผู้ที่ทำให้เนเธอร์แลนด์ถือกำเนิดขึ้นแล้วจะพูดง่ายเลยครับเนเธอร์แลนด์คือดินแดนที่มีความโดดเด่นที่สุดในช่วงที่มีการสถาปนานิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ